Big and it's not clever.
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี อิน ยู เค นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ จะได้ยินเสียงบีเนาะ ค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับบีอีกแล้วในช่วงทำงานอีกแล้วนะคะ จะพามาดูว่า กว่าจะได้เงินแต่ละบาทที่อังกฤษนะคะ ต้องทำอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ บางคนคิดว่าเป็นเมียฝรั่งนะคะ มาอยู่ประเทศอังกฤษจะมีงานทำสบายๆนะคะ นั่งกินนอนกินค่ะ เป็นยังคะ ละ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ กว่าจะได้เงินแต่ละบาทค่ะ หน้าแดง หน้าไหม้ไปเลยค่ะ งานดีก็จริงค่ะทุกคนจ๋า แต่ว่ามันก็ต้องสู้งานนะเนาะ คน มันสู้งานสู้กับคนสู้กับทุกอย่างนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ยินเสียงบีเนาะ นี่นะคะบีก็มาทำให้มันเป็นลายลายก่อนเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะทำ พรุ่งนี้เราก็จะเอาไป นึ่งอีกทีนึงนะคะ ถ้าเวลาเรานึ่งเนี่ย มันจะ หก แปด เก้า มันจะนิ่ม นิ่มกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวบีขอ เตรียมก่อนนะคะ อันนี้เราแค่ต้องการให้มันเป็นลายนะคะ แล้วก็ออกเวลา เวลาเรานึ่งเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะออกกลิ่นเป็นแบบกลิ่นแบบบาร์บีคิว ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทางนี้เขาใส่แค่เกลือ ใส่เกลือกับพริกไทยแค่นั้นนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติเนาะ แต่ว่าคืออร่อย แล้วเขาก็ แล้วก็อันนี้ของเราเราก็จะใส่ไปกับสลัดนะคะ ซีซ่าสลัดเนาะ ก็จะมีคลิปที่ว่าบีทำไป ให้เพื่อนๆได้เห็นกันแล้วเนาะ ซีซ่าสลัดอร่อยมากเนาะ เป็นประมาณนี้ค่ะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่ามีคนทั้งล้างถ้วยทั้ง ทำตรงนี้เนาะ แต่ โอ้ร้อน ค่ะ ตอน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะ เสิร์ฟด้านหน้าใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ว่า เสิร์ฟให้ลูกค้าเสร็จ แต่ว่าเรายังต้องเตรียมอาหารสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะ พี่ก็ หลังจากทำ เตรียมตรงนั้นกับพี่ทอมเสร็จแล้วนะคะ พี่ก็มาเตรียมตรงนี้กันต่อ เตรียมเสร็จเร็วก็ได้กลับบ้านเร็วนะคะ ก็อาจจะสบายไปอีก แต่ว่า น่าจะไม่ได้เสร็จเร็วหรอก ประมาณหกโมง หกโมงถึงทุ่มหนึ่งอะค่ะ วันหนึ่งนะคะ ทำงานอยู่ประมาณ อ่า กี่ชั่วโมงล่ะ เดี๋ยวขอใส่พริกไทยกับอันนี้เพิ่มก่อนเนาะ วันหนึ่ง อ่า อาทิตย์นี้นะคะทุกคน อาทิตย์นี้พี่ทำงานมา ห้าวันแล้วนะคะ วันหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมง ถามว่าดีไหม มันก็ดีค่ะ แต่มันเหนื่อยเนาะ มันเหนื่อย แต่ก็สนุกค่ะ ได้ตังค์ ทำทุกอย่างค่ะ เพื่อตังค์นะ <laughs> ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ทุกอย่างต้องใช้ตังค์ค่ะ จะบอกว่า ความรัก เออ ไม่เกี่ยวกับความรักสิ มันทุกอย่างอะค่ะ ทุกอย่างต้องใช้ตังค์จริง แต่ถามว่าถ้าสมมติว่าพี่ทอมให้อยู่บ้านเฉยๆแต่ไม่ทำงานเอาไหม ส่วนตัวบีคิดว่าบีไม่เอาค่ะ เพราะว่า อยู่บ้านก็น่าเบื่อค่ะ กลับมาทำงานเงี้ยเจอคนผู้คนมากมายนะคะ มีเพื่อนใหม่ด้วย มีเพื่อนใหม่แถมได้ตังค์ด้วยค่ะ ได้อยู่กับแฟนด้วย ได้อยู่กับสามีด้วยนะคะ ก็ ดีไปอีกค่ะ ดีหลายๆเท่าเลยเนาะ ได้ทั้งตังค์ได้ ได้ทุกอย่างอะค่ะ ได้ประสบการณ์การทำงานในครัว ได้ฝึกภาษาพูดคุยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวบีก็เวลาบีเอาออกมานะคะ บีก็จะใส่เกลือใส่พริกไทยลงไปต่อเลย แล้วก็เสร็จแล้วก็ถูๆนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเนาะ แต่ว่า บีเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าขยับกล้องไม่ได้ มือสกปรกมากค่ะ มือของบีสกปรกมาก มัน มัน มันติดกับไก่อะ ไม่อยากถอดไอ้ถุงมือถอดเข้าถอดออก นี่แหละค่ะ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากค่ะทุกคนค่ะ แค่จะมาให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆเนาะว่ามาเป็น เมียฝรั่งอังกฤษเนี่ย เมียฝรั่งเมืองผู้ดี นอนอยู่บ้าน กินเงินกินทองไม่ใช่นะคะ สำหรับบางคนเขาเขาคิดว่า เรามาอยู่อย่างนี้เราอยู่แบบสบายๆเนาะไม่ต้องทำงานเนาะถามว่าอยู่แบบไม่ต้องทำงานได้ไหมก็ทำได้ค่ะ แต่ว่า เออมันแล้วแต่คนด้วย แต่พี่ชอบค่ะทุกคนปีใหม่มันเป็นเทศกาลนะคะ เทศกาลประจำปีเนาะมันคือเทศกาลใหญ่มาก พี่ก็ได้มีโอกาสมาเห็น ได้มีโอกาสมาเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งไปเลยค่ะ ถามว่าดีไหมดีดีมากค่ะ เพราะว่า อ่า บางคนไม่มีไม่มีเงินซื้อตั๋วเข้านะคะ แต่ของเราคือเราเข้าได้เนาะ
Right, so I need
เราเข้าได้แล้วเราก็ เขาเรียกอะไรอ่ะอู้ร้อนร้อน ทำงานได้ด้วยแล้วก็เดินเล่นได้ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้คือค่อนข้างยุ่งเนาะพี่ก็เลยคิดว่าจะไป จะไปทำตอน
Did you see how much washing I did last night?
โอ้เสียงดัง จะไปเดินอีกสองสามวันนะคะ
That's, that's
สองเดี๋ยวขอนับกันนะคะสองสี่หก
I washed them all yesterday.
นับก่อนค่ะ ครบ
No, I didn't wash. No, I did not wash it.
ถาดถาด หนึ่งเราจะใส่ประมาณยี่สิบชิ้นนะคะสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
Washing up what?
สองสี่หกแปดเก้า
Right, hang on.
เก้า
So, right.
ก็เถียงกัน เถียง กัน
I washed up everything and everybody kept bringing more and more to me, which is odd, right? I washed up everything. And there's nothing else coming down.
เถียงกันเรื่อง
You know how long it took us to get
กำลังเถียงกันเรื่องเอ่อล้างถ้วย
So it was a forty minute journey. We left here last night, what, five o'clock, five to five. So it was five, yeah?
Yeah.
Got home ten to seven last night.
เดี๋ยว
Do you know something? We left here at six o'clock. I was back at my tent by ooh, ten o'clock last night.
อืม
Do you know what? You've done, you've done good. You probably get paid triple what I get paid.
No, I don't. You get paid.
อ๋ออ๋อ
Stupid. The funny thing is,
I'm only joking.
you more than you get paid hourly.
ส่วนมากที่นี่นะคะเขา
I don't.
No, you get paid, yeah, I get
ฝรั่งเขาไม่ค่อยชอบล้างถ้วยล้างจานกันนะคะมันก็เลยแบบว่าคนต่างประเทศอย่างเงี้ย
salary.
คนประเทศใกล้เคียงนะคะมาทำงานอย่างเงี้ยเนาะถ้าบ้านเราก็เรียกว่าต่างด้าวอย่างเงี้ยมาทำงานอ่าเขาเรียกอะไรอะล้างถ้วยล้างจานนะคะคือเขารับรับอย่างแรงเลยเพราะเขาต้องการนะคะ ร้อนหน้าแดงไหมคะใส่ก่อนอันนี้อีกอันหนึ่งอีกถาดหนึ่งหรืออีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวบีจะใส่ไปแล้วก็จะเสร็จนะเสร็จแล้วต้องไหนได้หวังว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงดีนะคะอันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนไทยที่คิดว่าเนาะเพราะว่าคนไทยไม่เลือกงานค่ะถ้ามาอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดเขาได้ทำอะไรคือแค่ขยันนะคะเขาก็ชอบแล้วค่ะขออภัยนะคะถ้าเสียงดังเนาะเพราะว่าขูดอันนี้ออกค่ะเราไปใส่พริกไทยไปอีกสักนิดนึงก่อนจะได้มีรสชาติถ้าเป็นบ้านเรานะคะใส่รสผงชูรสโต๊ะดีใส่เอ็นซอสหอยนะคะก็จะได้แต่ละชิ้นเนาะ
You right, B?
Yeah, I'm okay, thank you. You okay? ก็จะได้แต่ละชิ้นแต่อันนี้ที่นี่เขาทำแค่ใส่แค่นี้คือจบค่ะทุกคนจ๋าใส่ แค่
There are behind there.
ใส่แค่เกลือพริกไทยจบเลยค่ะ
More like ours, yeah, they're
แล้วก็คิดจะกินใส่อะไรก็กินไปนะคะ
um,
พยายามใส่ไปเรื่อยๆ
I don't mind
ใส่
Yeah, they got some more. Yeah, yeah,
กะว่าอาทิตย์นี้จะได้เงินเงินเดือนเยอะ <laughs> เงิน
Have you got anything else?
เงินรายเดือนเออไม่ใช่สิเออเงินเดือนนั่นแหละ
Yeah.
ถามว่ามันก็ได้เยอะไหมมันก็ได้เยอะค่ะทุกคนจ๋าแต่มันก็ค่าภาษีเขาก็เยอะเนาะ
But everything I washed up last night, I brought down to us. I put back over there.
พี่ว่าถ้าเป็นคนไทยเราเนี่ยถ้ามาทำงานที่อังกฤษคือสบายเลยค่ะทุกคนจ๋าเพราะว่าตอนเด็กๆน้องบีก็ทำงานปลูกมันไปไปนากับตานะคะปลูกมันปลูกยูคาทำทุกอย่างค่ะ มาอยู่ที่นี่คืองานที่เขาบอกว่างานหนักนี่คือเบาไปเลยนะคะ ล้างถ้วยล้างจาน มันมันมันหนักสำหรับเขาค่ะคนคนประเทศนี้เขาแบบเขาจะ เขา จะพูดยังไงดีนะ เขา ทำตัวเป็นผู้ดีค่ะบางคนเนาะสำหรับบางคนเท่านั้นแหละแต่บางคนก็ไม่ถือไม่อะไรค่ะแต่ว่าถ้า แต่ว่าเขาไม่ค่อยชอบล้าง อะไรแบบนี้เนาะ ถ้าจะว่าสกปรกไหมก็มันก็ไม่ค่ะแต่ว่าเขาแค่ไม่ชอบเฉยๆส่วนมากส่วนมากงานพวกล้างถ้วยล้างจานจะเป็นงานที่ว่างานของเด็กที่เพิ่งฝึกหัดทำงานนะคะอายุสิบหกอย่างเงี้ยเนาะ ที่อังกฤษนะคะเด็กอายุสิบห้า สิบหกก็จะเริ่มทำงานแล้วนะคะเริ่มทำงานแบบออกมาทำงานข้างนอกเนาะ ก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะ มาฝึกงานเริ่มฝึกงานหาเงิน ของตัวเอง
He's in the wheelchair today.
อันนี้เขาเจ็บเจ็บขานะคะ มาทำงานพร้อมๆกันค่ะแต่คนละทีมเนาะทีมอีกฝั่งหนึ่ง ก็ ทักทายกันปกติค่ะ แต่บี ส่วนมากจะไม่ไม่ค่อยคุยกับใครเท่าไหร่เนาะเพราะว่าถ้าเรายิ่งคุยว่าเขาเขาคิดว่าเราคุยได้เราอะไรได้เขาจะถามเราเยอะ บางทีก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้ใครถามอะไรเยอะนะคะทุกคนจะทำงานก็คือทำงานเนาะคุยได้ค่ะแต่ แต่ไม่ใช่ว่าถ้า อ่าถามเยอะแล้วก็จะบางทีก็จะใช้เราด้วยเนาะ ขอนับก่อนนะคะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด สี่ หก แปดสิบสามชิ้น สามชิ้นในถาดนี้นะคะ
Yeah,
เขาเจ็บขาน่าจะไปผ่าตัดขามา
Big push.
ฮะ
Big push.
Yeah.
Get the fucking prep done.
โอ้ย ทุกคนจากก็สิฮอดก็สิแล้วหนาใหม่เมื่อ อันนี้เป็นวันที่สองนะคะ
Uh,
อันนี้เป็นวันที่สองที่มาทำงานเอ้ยไม่ใช่ทำงานที่ทำ ย่างไก่
Big push, Angus, big push.
อืม
Start looking at prepping things for the time on this
หิวข้าว เมื่อเช้านี้เพิ่งได้กิน กินไก่เออไม่ใช่กินไก่ กินกล้วย
Now, isn't it? Box salads and cake platters, love more sandwiches.
มีกินกล้วยไป นิดนึง กินกล้วยไปชิ้นหนึ่ง โอ้หอด แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ แอปเปิลลูกหนึ่งนะคะ นี่นะคะถ้าจะพักมันพักไม่ได้ค่ะมันมันมัน
We will have to turn
ถ้ามันพักเดี๋ยว
We will have to turn These gas through this.
เพื่อนเพื่อนบีถาม เอ้า มึง มึงอัดวิดีโออีกแล้วบ่ซันอัดวิดีโออีกแล้ว
As of then,
บ่อัดทั้งมือทั้งเว้น
we won't have to because I need to tray up all my next batch of halloumi and my next batch of this and my next batch of this.
สาม
Yeah,
So, um, if and when you frozen
Yeah, just take it in the truck. I'll come and get it.
รีโต้รีโต้แล้วเราเจ็บขา คนนี้แหละค่ะที่เฮ็ดเฮ็ดแกงเขียวหวานค่ะ คนนี้นะคะทำแกงเขียวหวานไทยไทย green curry นะคะ แต่เวลาเวลาเขาเบา เขาคุยกันในในครัวเนาะบีอายอายค่ะทุกคนจ๋าอายแทนว่าได้อายแทนหรอกแต่ว่ายามเขาบอกไทย green curry ค่ะนะแกงเขียวหวานไทยพอเท่านั้นปุ๊บฉันก็เขินแทนอ่อน
You got chicken sauna.
I know.
Chicken sauna ใช่ไหม
ไอ้ทอมบอกชื่อชื่ออันไก่ย่างเศร้านาพะนะ เหมือนเป็นนางอบเศร้านาค่ะทุกคนจ้ะหน้าแดงจึ่งๆเลยเด้อก็สิแล้วก็อีกโดนอยู่ค่ะ ประมาณชั่วโมงนะคะบอกดังบ่ได้ก็อายหมู่เขา เกรงใจเขาล่ะบอกหัวอยู่ผู้เดียว เป็นบ้าเป็นบอกี่ชิ้นสองสี่หกแปดเก้าเดี๋ยวเอาทางนี้ใส่ทางนี้ก่อนแล้วค่อยใส่เกลือเพิ่ม นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ใครอยากมาทำงานต่างประเทศดูไว้นะคะกว่าจะได้เงินแต่ละบาทก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะทุกคนจ๋าไม่ใช่น้อยๆคือโดนใช้แรงงานไม่ใช่น้อยๆนะคะทาครีมเบิดมื้อก็สินอนทั้งเช้าทั้งแลง มาเฮ็ดงานเทื่อหนึ่งมาหน้าไหม้หมด โอ๊ยสิบ สิบแล้วอู้หูร้อนร้อนร้อนแต่ดีนะคะวันนี้อากาศไม่หนาวค่ะ ข้างนอกแดดออกนะคะ ข้างข้างนอกนี่คืออากาศดีค่อนข้างดีสองสี่เก้าคนมาเที่ยวเยอะค่ะ ตั๋วเข้าตั๋วเข้างานที่นี่ก็ประมาณ ยี่สิบ ปอนด์นะคะ ยี่สิบ ปอนด์ก็ตกอยู่ที่ประมาณเกือบ หนึ่งพัน บาทนะคะ ประมาณ เก้าร้อย แค่เข้ามานะคะอาหารซื้อไปอีกต่างหากนะคะ ซื้ออาหารเพิ่มอีกต่างหาก ใส่เกลือเพิ่มก่อนนะคะ สักพักก็จะเสียงดังกว่านี้เพราะว่าเด็กๆอ่าจะมา ไม่ใช่เด็กก็เด็กเสิร์ฟอะค่ะ น้องๆเด็กเสิร์ฟด้านหน้าก็จะมา อ่าล้างถ้วยให้นะคะ เพราะว่าทางนี้เขาทำเป็นรายชั่วโมงค่ะ ถ้าถ้าทำถ้าเธออยากได้เงินเธอก็อยู่ต่อนะคะ แล้วแต่ สำหรับบีบีคิดว่าประมาณบีทำงานประมาณ อ่า ทำวันละ หกถึงเจ็ดชั่วโมงก็โอเคแล้วค่ะต่อวัน แต่วันหนึ่งบีทำได้ประมาณสิบสอง สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ก็ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ตอนนี้รออย่างเดียวรอขึ้นเงินเดือนเงินรอเจ้านายขึ้นเงินเดือนให้ เพราะว่าทำงานในครัวมา สามปีแล้วเนาะสามปีแล้วค่ะ ทำบีทำอยู่สองบริษัทนะคะบริษัทหนึ่งขึ้นขึ้นเงินเดือนให้แล้วทำ ทำแค่ปีเดียวเขาขึ้นให้แต่ที่นี่เขาเขาให้โบนัสเยอะ เขาให้โบนัสเยอะเขาให้ค่าไปเที่ยวค่าพักผ่อนเยอะนะคะ ก็เลยโอเคไม่เป็นไรแล้วก็งานเยอะด้วย ค่าแรงของบีนะตอนนี้ก็ถือถือว่าคุ้มแล้วค่ะ บางคนเขาเดินผ่านเขาคิดว่าทำไมบีถึงพูดคนเดียวนะคะเขามองหน้าบีแปลกๆนะคะ ที่นี่เป็นไผเขามานั่งคุยกันเดียวฮะ บอกผู้เดียวก็เป็นสองสี่ห้าเจ็ดแปด เก้า สิบ โอ้เสียงดังเสียงดัง โอ้ ที่นี่ขนาดจะบ่ค่อยพอใจ การที่พี่ล้างถ้วยล้างชามปานใด ได้ล้างถ้วยซุมื้อก็จ่ม ทุกคนจ๋าบีเหลืออีกเยอะเลยนะคะกว่าจะเสร็จบีก็จะขอจบคลิปไว้เร็วๆนี้นะคะ เพราะว่า จะทำงานต่อให้เสร็จนะคะ ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนค่ะแต่ว่าไม่อยากให้คลิป ไปไกล ไปไกลเกินนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะ เดี๋ยวเสร็จเสร็จเสร็จ หกตัวนี้บีก็จะไปแล้วนะคะ ร้อน ร้อนค่ะ ใครไม่ไม่อยู่ตรงนี้ไม่รู้สึกหรอกค่ะ ร้อนอีหลี โอ้ไม่ บ๊ายบายค่ะ